สวัสดีค่ะ พบกับรายการไอดินกลิ่นธรรมของทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่น กับดิฉันนางสาวประวินาราชแสงค่ะ วันนี้เราก็มีธรรมะดีๆ กิจกรรมของทางมหาวิทยาลัย และศิลปวัฒนธรรมมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ ในช่วงแรกจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับกิจกรรมทอดเทียนประจำปีของจังหวัดขอนแก่น โดยพระเดชพระคุณพระธรรมดิลก เจ้าคณะภาค 9 เจ้าอาวาสวัดป่าแสงอรุณ ไปติดตามพร้อมกันได้แล้วค่ะ
ส่งมอบถวายกับท่านทั้งหมดในแต่ละปี เมื่อปีที่แล้วก็จัดอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสาน เพราะฉะนั้นจะลงที่ไหนก็คงจะต้องประชุมหารือกันอีกครั้งหนึ่ง เบื้องต้นก็จะให้เป็นการเปิดงาน โดยให้
การ ขบวนเวียนหมุน จุดไฟเพิ่ม
ดัง ว่ามีเสียงที่ว่าดัง โนชยามะ สังโฆ ทีปะทูปะ
ทีปะทูปะ
ปาคันหา คันหาตุ
ปฏิคันหา
ตุ มหากัง
อายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
เนื่องในโอกาส
ให้ธูปเทียน
ดอกไม้
มาบูชา
พวง
ทั้งปวง
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ เอายกขึ้นตั้งมาถวายให้ แล้วก็มีปัจจัยของ ต่างๆที่ผ่านมาถวายปัจจัยทาน ถวายพระเลย ก็มี
ในหลวงเป็นห่วงประชาท่านในหลวงเป็นห่วงประชาถึงผู้ว่ากะไปเยี่ยมอยู่บนดอยท่านกะไปลำพระจอมธรรมเป็นของญาติพี่น้อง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 ปกป้องให้อยู่ดีสุขีมีมังละผู้บังนามีมังผู้บังนาปกปวงประชาเกษาหนอมเกษาหนอม เอาเปลี่ยนผู้อื่นซะคอยเอ่ยหลายแล้ว เอามามามาหมอลำไฟยิ่งมาเลย มาส่งสิเสียงไงเด้อ
ใหญ่บ่ใหญ่ก็ฟังเอาเบิ่ง
แม่นอยู่ติ
อีหยังแม่นเสียงนี่ละแม่น
เพราะว่าเสียงไงอันนั้นก็ต้องไง
มันแม่นอยู่ติอ้าย หมอลำน้อยมานำหมอลำใหญ่มื้อนี้ อีหลาเป็นหมอลำน้อยเด้อเนี่ยอ้าย มันบ่น้อยจังได๋น้อยปานนี้ล่ะสมมุติว่าน้อย เอาเงินก่อนขอบคุณค่ะ เอาเงินก่อนลำพุ่นเด้ รับสมัครแดนเซอร์หน้าเวทีเด้ออีแม่เด้อ ผู้ใดมักม่วนมักซื่นก็มาฟ้อนซอยอีหลาแน่เด้อ
ขอเจริญพรพุทธศาสนิกชนและสาธุชนทั้งหลาย เนื่องในเทศกาลพรรษาเรามีประเพณีส่วนหนึ่งที่นิยมกันมาเป็นเวลานาน ก็คือการถวายต้นเทียนหรือว่าทอดเทียน เป็นการแสดงความสมัครสมานสามัคคีของชาวพุทธในท้องถิ่นนั้นๆ บางแห่งก็มีการทอดเทียนถึงข้ามจังหวัดก็มี สาเหตุที่มีความเป็นมาก็คงจะเนื่องมาจากสมัยครั้งพุทธกาล หรือก่อนพุทธกาลก็มีการตามประทีปโคมไฟ สำหรับในพระวิหารในเจดีย์ในโบสถ์ ในศาลาการประเรียนใน กุฏิ ต่างๆเป็นที่พักของพระสงฆ์ แม้ตั้งแต่การ เดินจงกรมภาวนาก็มีการตามประทีปโคมไฟเพื่อแสงสว่าง ในการเดินจงกรมและก็เพื่อ เป็นการป้องกันอันตรายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืน การถวายเทียนหรือว่าการทอดเทียนนั้นถือว่าเป็นการ ให้แสงสว่าง ในการปฏิบัติศาสนกิจ แสงสว่างในพระพุทธศาสนาท่านกล่าวไว้4ประเภท คือสุริยาภาแสงสว่างเกิดจาก ดวงพระอาทิตย์ จันทาภาแสงสว่างเกิดจากดวงจันทร์ อัคยาภาแสงสว่างเกิดจากไฟ และปัญญาภาแสงสว่างอันเกิดจาก ปัญญา จะเห็นได้ว่าแสงสว่างจากภายนอกนั้น มีถึง3ประการ ส่วนแสงสว่างจากภายในก็คือปัญญานั้นมีเพียงอย่างเดียว และก็ถือว่าประเสริฐที่สุด เพราะว่าแสงสว่างจากภายนอกนั้นในบางครั้งบางคราวเกิดมีเมฆหมอกฝน ลมพายุก็ทำให้แสงสว่างหายไปได้ แต่ว่าแสงสว่างอันเกิดจากปัญญาจะส่องสว่างใจอยู่ตลอดเวลา ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรง ได้ตรัสรู้ความเป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า ก็ได้ทรงอาศัยแสงสว่างคือปัญญานี้เอง จึงมีธรรมภาษิตที่ตรัสบ่งบอกเอาไว้ว่า นัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ดังนั้นการทอดเทียนการถวายต้นเทียนก็ถือว่าเป็นการ ให้แสงสว่าง ให้แสงสว่างภายนอกแล้วก็ยังให้แสงสว่างภายในใจของเราด้วยก็เพื่อที่จะได้เห็นว่า บางครั้งบางคราวเราได้อาศัยแสงสว่างจากภายนอก ทั้ง3ประการดังที่กล่าวมา แต่บางครั้งบางคราวเราก็ต้องอาศัยแสงสว่างจากปัญญาของเราในการพิจารณาแก้ไขปัญหาต่างๆได้ เพราะฉะนั้นการทอดเทียน จึงเป็นการถวายแสงสว่าง บูชาพระรัตนตรัยและผู้บูชาก็ได้บุญได้กุศลเป็นอามิสบูชา และก็สามารถจะเป็นปฏิปฏิบูชาได้เมื่อเรามีการไหว้พระสวดมนต์ ในลำดับต่อๆไป การทอดเทียนจึงถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญส่วนหนึ่งของชาวพุทธโดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เฉพาะคณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่นได้เริ่มมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2518 อันนี้หมายถึงทั้งจังหวัดแต่การถวายเทียนทอดเทียนในระหว่างหมู่บ้านนั้นมีมา เป็นหลายร้อยปีมาแล้ว โดยที่อาตมาภาพได้ริเริ่มในการทอดเทียน ประจำปีของจังหวัดมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2518 ก็นับเวลาก็ 40 ปีเศษมาแล้ว โดยมุ่งหมายในเบื้องต้นก็คือเพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคี เพื่อรักษาวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น และก็เพื่อที่จะได้มีปัจจัยหรือเงินทองในการตั้งกองทุนของคณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่น ซึ่งมีมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ โดยผลัดเปลี่ยนวัดต่างๆที่อยู่ในเขตใกล้เคียงหรือเป็นวัดที่ใหญ่พอสมควรพอจะต้อนรับสาธุชนได้ ในปีนี้ที่วัดป่าแสงอรุณวันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2558 จะมีคณะสงฆ์และสาธุชนทั่วทั้งจังหวัดทุกอำเภอในจังหวัดขอนแก่น ในสายปกครองเดียวกันก็จะมาร่วมอนุโมทนา ร่วมกันทอดเทียนถวายต้นเทียนภายในพรรษานี้ เป็นครั้งสุดท้ายในรอบการ ทำอุโบสถสามัคคีที่มีมาแล้ว 5 ครั้งในรอบปีในภายในเทศกาลเข้าพรรษา จึงขอ เชิญชวนพุทธศาสนิกชนและสาธุชนทั้งปวง ได้มีศรัทธามาร่วมกันตั้งโรงทาน เท่าที่ปรากฏในขณะที่กำลัง บรรยายอยู่นี้ก็มีถึงประมาณ 80 โรงทานแล้ว สาธุชนให้ข้อสังเกตว่าการแย่งกันทำความดีเป็นสิ่งที่ดีที่งาม โดยที่เราไม่ต้องไปแย่งการทำชั่ว การออกโรงทานถือว่าเป็นการแย่งกันทำความดีและเป็นการสร้างบุญที่ลงทุนค่อนข้างจะมากพอสมควร ถ้าหากจะให้วัดป่าแสงอรุณเพียงวัดเดียวต้อนรับขับสู้กับญาติโยมทั้งหลายพระสงฆ์ที่เดินทางมาจำนวนเป็นหลายพัน หลายพันรูปหลายพันคนเนี่ยก็คงจะต้องใช้ทุนงบประมาณในการใช้จ่ายค่าภัตตาหารไม่ใช่น้อย แต่เมื่อชาวพุทธทั้งหลายต่างพากันมาชิงทำความดีกันโดยที่มีศรัทธาเป็นเป้าหมายสำคัญนี่เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา วันที่ 20 ตุลาคม 2558 นี้นอกจากจะมีการตั้งโรงทานทอดเทียนแล้ว ก็ยังมีการรักษาวัฒนธรรมประเพณีเช่นมีหมอลำกลอน การแสดงกลองยาวจากหลายจังหวัด มาร่วมแสดงในโอกาสเดียวกันด้วย ในนามของประธานสงฆ์ผู้ริเริ่มโครงการนี้ ก็ขอ อำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ช่วงที่ 2 คือช่วงไขปัญหาผญาภาษิตพบกับพระครูปลัดสมัยภาสโกด็อกเตอร์ วันนี้จะเป็นเรื่องใดนั้นไปรับชมได้เลยค่ะ
ไผว่าเมืองอีสานห่างสิจูงแขนมันมาเบิง วัฒนธรรมยังโจโกสิไปมั่งอยู่วางใด ขอเจริญพรบรรดาสาธุชนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมรายการ วันนี้กลับมาพบพ้อกับอาตมาพระมหาสมัยภาสุโกยคือเก่า และนำผญาภาษิตหรือว่านำผญาอีสานบ้านเฮา ซึ่งบ่งบอกถึงว่าวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาบ่ทันได้สูญเสียไปไส วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮายังอยู่กับคนอีสานบ้านเฮาคือจั่งอาตมาบอกไว้ว่าหนึ่งหันว่า ไผว่าเมืองอีสานมั่งสิจูงแขนมันมาเบิง วัฒนธรรมยังโจโกสิไปมั่งอยู่วางใด คำว่าวัฒนธรรมก็หมายความว่า สิ่งที่ก่อให้เกิดความเจริญ ความงดงาม ธรรมชาติที่พ่อแม่เฮาเฮ็ดขึ้นมาแล้วก็สืบทอดกันเอาไว้ ที่เราได้ยินได้ฟังเป็นประจำก็คือว่าฮีต12คอง14ดังนั้นสิไปวัดใดก็ตามแต่สิไปหมู่บ้านใดก็ตามแต่ วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮามีหลายสิ่งหลายๆอย่างที่อยากสิบอกพ่อแม่พี่น้องให้สืบทอดรักษาเอาไว้ ให้ลูกหลานได้เห็นเย็นได้สัมผัส ก็คือจัง วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮานี่เริ่มตั้งแต่เดือนที่1บุญเข้ากรรม เดือนที่2บุญคูณลานเดือนที่3บุญเข้าจี เดือน4เป็นบุญพเวทเดือน5เป็นบุญสงกรานต์เดือน6บุญบั้งไฟ เดือน7บุญซ้ำหะเดือน8เข้าพรรษา เดือน9เข้าประดับดินเดือน10บุญเข้าสาก แล้วเดือน11ออกพรรษาเดือน12นี่ฮีต12บ้านเฮาเนี่ยก็คือบุญกฐิน นั่นแหละคือวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮานอกจากนั้นคนอีสานบ้านเฮานี่อยู่ดีกินดีมีความสุขบ่เจ็บแล้วก็บ่จน เพราะฉะนั้นคนอีสานบ้านเฮาจึงได้พากันสืบทอดเฮ็ดตามฮีตขีดตามข้องที่พ่อแม่เฮาสอนเอาไว้ ไผว่าเมืองอีสานมั่งอยากสิชวนมาเบิ่งเด้อว่ายังเหลือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างซึ่งเป็นวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา ให้พ่อแม่พี่น้องได้มาเบิ่งได้มาเห็นบ่ว่าสิเป็นการอยู่การกิน แล้วก็การละเล่นหรือว่าแม้แต่เครื่องดนตรี ต่างๆศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาเนี่ยจัง เสียงพิณเสียงแคนเสียงโหวดเสียงซ้อต่างๆหรือว่าหมอลำโดยเฉพาะจังหวัดขอนแก่น ที่อาตมาอยู่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย มีสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมหลายๆอย่างให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นและก็ได้สืบทอดร่วมกันดังนั้นมื้อนี้ ผญาที่นำมาฝากเป็นผญาเบื้องต้นอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามรับชมรายการในช่วงไขปัญหาผญาภาษิตกับอาตมาพระมหาสมัยภาสุโกสิได้นำผญาภาษิตมาฝากมาตอนกับพี่น้องเป็นผญาภาษิตเป็นผญาให้ข้อคิดแล้วก็สิอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังทุกมื้อดังนั้นมื้อนี้ขอฝากผญาภาษิตเบื้องต้นที่บอกไว้ว่า ไผว่าเมืองอีสานมางสิจูงแขนมันไปเบิง วัฒนธรรมยังโจโกสิไปมั่งอยู่วางใดขอเจริญพร ไผว่าเมืองอีสานมางสิจูงแขนมันไปเบิง วัฒนธรรมยังโจโกสิไปมั่งอยู่วางใด
ช่วงที่ 3 คือช่วงรอบรั้วมมร.จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับการแสดงของชมรมโปงลางอีสานหนุ่มปริญญาสาวมหาลัยของทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่นจะเป็นชุดการแสดงใดนั้นไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ
โอ้ย โอ้ กันมีสมควรนอนเจ้าอย่าจวนสิ้นไหลสาวโพไทย พอจะเดินซ้ำคอยลงคอย บ่อยหัวเดือนสี่ เห็นหน้าอีน้องว่ามาบ้านมานั่งคอย สาวผู้ใดไปจอย หลายปีมีหัวข่าว เริ่มขโมยผักเพรา ข้าวเหนียวจำปนกับปู อยู่สังคมมันเพิ่งคง ในเมืองกรุง เพิ่นขับกอง เริ่มสะดำมองเริ่มสิ้นสะลงไหม ได้ฟังเสียงกีตาร์เพลงสตริงยุคใหม่ เริ่มดนตรีผู้ไทย เสียงปีแคนหวานจอย จอย หวานจอย จอย ละน้อยเจ้าไอ้เต้าคือ เดี๋ยวนี้ประเพณีอีสานเขาตั้งแต่เขายังคือเก่า หลังจากเต้าคนเราเอาคนจ้องโซเซล คนกฐินเก่าแล้ว เวียนมาบนพระป่า เดือนสามาบนกงเขา ให้ไทยบ้านได้สื่นบาน คนตั้งโตเดือนสีนั้น ฟ้ากันมวนส่วนกันไป ละสาวเอ้ย ละสาวผู้ใดเอ้ย อย่าสิไปลืมหลง ค่านิยมที่เขาก่อน ลืมคำสอนปัญญาย้อย ปล่อยตามเดือดจนลืมลาย เหียดผู้ใด ความผู้ใด รักษาไว้ในลา อย่ามองข้ามเจ้าซอยเดียว เกี่ยวบอนสอนเธออะไร สาวผู้ใด อาสางของงามแต่เนาะบ่าวผู้ไทยเนี่ย
และนี่คือทั้งหมดของรายการไอดินกินธรรมของทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่น คุณผู้ชมสามารถติชมหรือแนะนำรายการของเรามาได้ที่แฟนเพจรายการไอดินกินธรรม หรือที่อยู่ข้างล่างนี้สำหรับวันนี้ดิฉันและรายการไอดินกินธรรมของทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสานจังหวัดขอนแก่น ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
คือจำปานางบอน ทางเจ้าว่าลัน จังว่าจะกะจันกองคือฟ้าเจ้าหลวงคน